สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนสระเอือกันนะคะ สระเอือ เป็นสระที่มีเสียงยาวนะคะ ยกตัวอย่างการออกเสียงคำว่าเรือ สระเอือ จะสังเกตได้ว่าสระเอือมีเสียงยาวนะคะ เวลาเราเขียนพยัญชนะต้น เราก็จะเขียนตรงกลางระหว่างสระเอและออ่าง เช่นคำว่า เรือ รอเอือเรือนะคะ คำที่ใช้สระเอือ มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่ารอเอือเรือ แต่ถ้ามีตัวสะกดคุณครูก็เติมงองูลงไป รอเอืองอ เรือง นะคะ แบบนี้นะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะ บทที่สิบสี่ค่ะ เอามาจากมานีมานะนะคะ หนังสือมานีมานะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ อ่านให้ฟัง ปิติเล่าว่าพ่อเจอเสือที่ภูเขา เสือดุไม่พอใจ ให้เราไปเกะกะ พอมานีรู้ว่ามีเสือก็ว่าถ้าเจอเสือก็แย่ ชูใจว่าถ้ารู้ว่ามีเสือก็ไม่น่าไป มานีว่ารอไว้ให้พ่อพาไป ปิติว่ารอไว้ให้พ่อพาไปก็ดี จากบทอ่านเรื่องนี้นะคะ ตัวละครมี ปิติ พ่อ มานี แล้วก็ชูใจนะคะ ตัวละครสำคัญในเรื่องนี้ก็คือ สอเอือ เสือนั่นเองค่ะ เสืออาศัยอยู่ในป่านะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมเด็กๆในเรื่องนี้คือปิติมานีและชูใจ อยากจะไปในป่าแต่ก็ไม่กล้าไปเพราะมีเสือ เพราะทำไมรู้ไหมคะ เพราะเสือทำไมคะ ดุค่ะ ในเนื้อเรื่องก็บอกเนาะ เสือดุค่ะ แล้วก็เสือเป็นสัตว์กินอะไรคะ กินเนื้อเป็นอาหารนะคะ ถ้าเสือเห็นเด็กๆ เสือก็จะกินเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสถานที่ที่อันตรายนะคะ ผู้ปกครองก็จะห้ามไม่ให้นักเรียนไป เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ไม่ไปในที่ที่อันตรายเหมือนกับเรื่องนี้ค่ะ ในป่ามีเสือ ผู้ปกครองก็คือพ่อไม่ให้เด็กๆไป เด็กๆก็ไม่ไปนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านสะกดคำสระเอือกันนะคะ คำแรกเลย สอเอือ เสือ รอเอือ เรือ มอเอือ เมือ ขอเอือ เขือ ดอเอือ เดือ หอเอือ เผือ เดี๋ยวเราจะมาฝึกโยงเส้นนะคะ คำแรก สอเอือเสือ เสือคู่กับเสือ ชอเอือกอเชือก เชือกคู่กับเชือก ขอเอือนอเขือนเขือนเอกเขื่อน คู่กับเขื่อน สอเอือเสือเสือโทเสื้อ คู่กับเสื้อ งอเอือกอเงือก คู่กับเงือก นางเงือกก็เป็นครึ่งคน ครึ่งสัตว์ก็คือตัวด้านบนนะคะ รูปร่างหน้าตามีแขนเหมือนคนค่ะ ส่วนท่อนล่างก็จะเหมือนปลา ก็คือมีหางปลานั่นเองนะคะ ไม่มีเท้าค่ะ สอเอือเสือเสือเอกเสือ หอเอือกอเผือก เผือกเป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ เรากินหัวมันอยู่ใต้ดินนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับเผือกมันพวกนี้ค่ะ อยู่ใต้ดินนะคะ ต่อไปมะเฟือง มออะมะ ฟอเอืองอเฟือง มะเฟืองค่ะ เป็นผลไม้ค่ะ เวลาเราผ่าออกมาเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีลักษณะเหมือนกับรูปดาวนั่นเองค่ะ ต่อไปเครื่องบิน คอรอเอืองอเครื่องเอกเครื่องบออีนอ บิน เครื่องบิน อยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปรอเอื้อ เรือค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เติมชื่อภาพต่อไปนี้นะคะ ภาพแรกคำว่าเสื้อ สอเอือ เสือ เสือโท เสื้อ รูปอะไรคะ มะเขือ มออะมะ ขอเอือ เขือ รูปอะไรคะ ไม่ใช่แมวนะ เป็นลูก สอเอือ เสือ รอเอือ เรือ สุดท้าย ชอเอือกอ เชือกนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะเลือกเติมคำสระเอือในช่องว่างให้เหมาะสมนะคะ มีคำว่า เลือด เลือด เดือด เพื่อน เคลื่อน เชื่อมนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฉันกินกล้วยอะไรดีคะ ชอเอือมอเชื่อม เชื่อมเอก เชื่อม ฉันกินกล้วยเชื่อม ฉันมีจุดๆหลายคนมี พอเอือนอเพื่อนเพื่อนเอกเพื่อน ต่อไปข้อสาม น้องหกล้มเข่าถลอก จุดๆไหลอะไรคะ รอเอือดอ เลือดไหล น้ำในกาบนเตากำลังอะไรคะ มี ไอออกด้วย ดอเอือดอ เดือด สิ่งมีชีวิตต้องการมีจุดๆไหว เคลื่อนค่ะ คอนรอเอือนอเคลื่อนเอกเคลื่อน เป็นคำควบกล้ำนะคะ คอรอ เคลื่อนไหวค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะแยกส่วนประกอบของคำนะคะ สระที่เห็นอยู่แล้วค่ะ คือสระเอือนะคะ เราเขียนสระไว้ก่อน สระเอือ พยัญชนะต้นคือตัวรอเรือค่ะ รอเอือ เรือนะคะ ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่ปรากฏ ต่อไป รอ เรือ รอ เอือ ตัวสะกดงองูค่ะ รอเอืองอเรือง เรืองเอก เรื่องนะคะ ต่อไปเดือดค่ะ ดอเด็กพยัญชนะต้น สระเอือค่ะ ดอเอือเดือ เดือดอ เดือดนะคะ วรรณยุกต์ไม่ปรากฏ เลื้อยค่ะ ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น สระเอือเหมือนเดิม ตัวสะกดยอยักษ์ค่ะ รอเอือยอเลือยเลือยโท เลื้อย ต่อไปคำว่าเคลื่อนค่ะ สังเกตดีๆ มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ คอควาย ลอลิง นะคะ พยัญชนะต้น สระเอือเหมือนเดิม คอลอเอือนอเคลื่อน เคลื่อนเอกเคลื่อน ออกเสียงคอควายกับลอลิงพร้อมกันเป็นคำควบกล้ำค่ะ ต่อไปคำว่าเหนื่อยนะคะ หอหีบกับนอหนูเป็นพยัญชนะต้นนะคะ หอนอ เอือ ยอเหนื่อย เหนื่อยเอกเหนื่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านทำหน้า เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า นะคะ ทำแล้วก็ส่งคุณครูในไลน์กลุ่มเหมือนเดิม สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ เด็กๆ